ครับผมสวัสดีครับช่องลาบซ่านะครับ คลิปนี้ แกงผักกูดใส่ปลานิลนะครับ ช่วงนี้ครับก็กินผักกินไม้ไปก่อนครับเนาะ นะครับงามขนาดพี่น้องเลยผักกูดหน้างอนะครับ ผักกูดหน้างอแต่แกงกินลำนะครับจอก็ลำนะครับอาหาร พื้นเมืองบ้านเฮา เมืองเชียงใหม่ แป้น่านพะเยานะครับกินได้หมดนะครับ เดี๋ยวจะมีปลานิลนะครับมาให้พอแฮม
โลกอะจากชนะใจใช่ไหมเขาบอกไปไกล
นี่ครับวัตถุดิบมีผักกูดมะเขือส้ม มะขามเปี๊ยะนะครับแล้วก็ปลาครับพี่น้องเฮ้ยใส่ตัวเดียวพอละ ใส่ตัวเดียวนี่ก็เหลือเฟือแล้วครับ ครับผม ใส่พริกดิบนะครับ พริกดิบ สามแกนนี่ก็เผ็ดขนาดแล้วเนาะสี่แกนเหรออ๋อ ใส่บะตันเสี่ยงแต่เนาะ ครับนี่ครับวิธีทำแกงผักกูด ง่ายๆนะครับสไตล์บ้านๆ โอ้โหหลายเม็ดอยู่ สามสี่ห้าหกเจ็ดเม็ดนะครับ พริกกะปิ ใส่ก่อน
จักหน่อย
แล้วก็หอมขาว เกลือนะครับ รสดีน้อยหนึ่งนะครับ ส่วนผสมนะครับ จากนั้นก็ตั้งน้ำครับผม ตั้งน้ำ ตั้งน้ำใส่มะขามเปี๊ยะนะครับ ใส่มะขามเปี๊ยะลงไปก่อนนะครับ นั้นใส่มะเขือส้มลงไปนะครับ ใส่มะขามและมะเขือส้มนะครับ
เดือดสตอ
รอให้มันเดือดสักกำนะครับแล้วก็เอาพริกลงนะครับ ตอนนี้เดือดแล้วนะครับน้ำตอนนี้ก็เอาพริก ที่เราโขลกเราตำตะกี้ครับเนาะ พริกหอมเตียมกะปิรสดี เกลือนะครับ ง่ายๆครับผม แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็ใส่พริกแห้งนะครับบางคนใส่พริกดิบ แต่อันนี้ใส่พริกดิบนะครับ มันหอมนะครับใส่พริกดิบพี่น้อง อืม โอเคครับ รอสักกำ เอาผักกูดลง เอาป่าลงที่รุ่นนะครับถ้าเราเอาป่าลงก่อนมันจะแหลวนะครับเอาผักกูดลงแล้วเอาป่าลงที่หลังนะครับมันจะพอดีเลยนะครับพี่น้องเหย ครับ ขั้นตอนต่อไปนี่ก็เอาผักกูดลงนะครับ ใส่ก่อน งามตัวนะครับผักกูดหน้าฝนนี่ นี่ครับ ประโยชน์มีนะครับผักกูดประโยชน์เยอะเหมือนกันนะครับ หลากหลายอย่างเลย มีประโยชน์ต่อร่างกายเรานะครับ แกงให้กันพอกันก้อยนะครับเนาะแล้วแต่ สูตรไผ่สูตรมัน
ปลาลงละ
ครับ
เดี๋ยวรอมันเดือด
เดี๋ยวล้อมเดือดสักกำครับเนาะเอาป่าลงถ้าลงมาเดี๋ยวนี้มันจังคาวนะครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปสุดท้ายเอาป่าใส่นะครับ เดี๋ยวละไว้เมินผักกูดมันจะเปื่อยก่อนนะครับ ใส่ปลานิลหนึ่งตัวนะครับ กบเป็นก้อม ตอนนี้ก็ รอนะครับรอโป๊ดนะครับ
รอสักกำ
ครับ พี่น้องเดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะครับเนาะ ใส่ฮาลงไปแล้วนะครับตัดตันท้ายสักกำ ใส่ฮาเห็นหน่อยนะครับ เพื่อมันครบสูตรนะครับผมประเด็นนี้เรารอปดนะครับ ตักใส่ถ้วย จอดครับผมพี่น้อง เราต้องจิ้มนะครับตึงลำเนี่ย ฝีมือแม่ครัวนี่สุดยอดนะครับ โอเคนะครับผม เปิ้ลบอกว่าลำขนาดนะครับแม่ครัวนะครับ เดี๋ยวผมลองจิ้มก่อน คนไทยก็ต้องจิ้มหน่อยนะครับเนาะ จะได้หูลำแต้มลำแตะ อืมลำลำแต้ครับผมพี่น้องลำแต้แต้นะครับ เมนู เข้าพรรษานะครับแกงผักกูดใส่ปลานิลนะครับลำลำนะครับของกินบ้านเฮากับข้าวบ้านเฮานะครับ คนเมืองเนี่ยก็ต้องคนคนเมืองกินนะครับ กิน ลำกุตี้นะครับก็สูตรนี้ลำนะครับใครชอบก็เอาไปเนี่ยพอไว้นะครับผมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับไปลืมก็ลืมไปลืมกดติดตามผมด้วยนะครับเนอะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ